ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมปัจจัย กรรมปัจจัยกรอหันรอหันมอปอมหันอากาศจอจอมหันอากาศยอ ถ้าเขียนเป็นภาษาบาลีก็กรรมมอจุดใต้มอแล้วก็ปอจอจุดใต้แล้วก็จอแล้วยอกรรมปัจจยะ ตามตัวหนังสือ ตามตัวพยัญชนะ ก็แปลว่าปัจจัยคือกรรมอันนี้ก็ได้ หรือว่ามีกรรมเป็นปัจจัยก็ได้เหมือนกัน ปัจจัยคือกรรมหมายความว่ากรรมนี่เป็นต้นเหตุเป็นมูลเหตุเป็นปัจจัยที่จะ ปรุงแต่งให้เกิดอะไรต่อไปข้างหน้า เช่นปรุงแต่งให้เกิดผลกรรม ปรุงแต่งให้เกิดผลกรรมในลักษณะเป็นสุขเป็นทุกข์ก็มี ปรุงแต่งให้เกิดผลกรรมในลักษณะเป็นปฏิสนธิวิญญาณคือวิญญาณที่จะก่อรูปขึ้นใหม่ ในลักษณะอย่างนั้นในลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ก็มี อย่างนี้เรียกว่าปัจจัยนั่นคือกรรม ถ้าในกรณีอย่างอื่น ก็แปลกลับว่ามีกรรมเป็นปัจจัย เช่นว่า ปรากฏการณ์หรืออุบัติเหตุอันใดได้เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเมื่อสอบสวนดูก็รู้ว่าอ้าวนี่มีกรรมเป็นปัจจัย ก็คือคำคำนี้เหมือนกันว่ามีกรรมเป็นปัจจัย สิ่งที่เรียกว่าปัจจัยนั่น ก็เป็น สิ่งที่ปรุงแต่ง ในหน้าที่ต่างๆการปรุงแต่งโดยตรงปรุงแต่งโดยอ้อมปรุงแต่งข้างหน้าปรุงแต่งข้างหลัง ปรุงแต่งข้างบนปรุงแต่งข้างล่างปรุงแต่งพร้อมๆกับการเกิด หรือว่าปรุงแต่งในลักษณะที่อาศัยซึ่งกันและกัน จึงจะปรุงแต่งได้อย่างนี้ เขาเรียกว่าปัจจัย ยี่สิบสี่ประการ จะต้องพูดกันละเอียดเมื่อถึงคำคำนั้น ในที่นี้มีแต่ เรื่องของกรรมปัจจัยอย่างเดียว เพื่อเข้าใจง่ายในตอนนี้ก็จะต้องระลึกถึงคำว่าเหเหตุเหตุปัจจัยอารัมมณปัจจัยอธิปติปัจจัยอนันตรปัจจัย ซึ่งเป็นเรื่องในอภิธรรม ที่บัญญัติขึ้นในสมัยที่เขาแต่งคัมภีร์อภิธรรม จึงใช้สวด ในการสวด ศพ จึงรู้ไว้แต่เพียงว่าเป็นปัจจัยที่สิบสาม ในบรรดาปัจจัยทั้งหมดซึ่งมีอยู่ยี่สิบสี่ประการ